เธอนั้นจะไม่ถูกใจ อย่าคิดว่าฉันจะทำตัวฉันเหมือนใคร ได้นะถ้าเธออยากไป ทำไมต้องพูดซ้ำๆก็แค่หายไป มีตัวไปหมดแล้วว่าเธอทำฉันลง มีตัวไปหมดแล้วว่าฉันคงยืนไม่ตรงฉันต้องทำเป็นช็อกหรือเปล่าต้องทำเป็นเศร้าจริงๆ อยากรู้สึกเสียใจมากมายอยากเสียดายเมื่อขาดเธอ Baby I just wanna cry อยากร้องไห้ดังๆ ไม่รู้จะพูดทำไม อยากทิ้งก็ไปดีๆขอให้ลืมฉันได้ถ้าคิดว่ามันง่าย no แต่ก็เอาใจช่วยนะอยากให้เจอคนดีๆเท่าฉันที่เธอเคยมี เธอคงหาไม่ได้เพราะฉันนั้นไม่เหมือนใครเธอจะอยากจะหาน้ำตาจากฉันเราไปกัน Not a chance boy ทำไมต้องชอบบอกลาถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องกลับมา ถ้าทำไม่ได้ก็แค่เงียบๆดีกว่า ก็รู้ว่าไปหมดแล้วโอ้ยเธอทำฉันลงก็รู้ว่าไปหมดแล้วโอ้ยฉันคงยืนไม่ตรงฉันต้องทำเป็นช็อกหรือเปล่า เก็บเป็นว่าเก็บเป็นว่าจะเป็นร้องไห้ให้เธอดู อยากรู้สึกเสียใจมากมายอย่าเสียดายเมื่อขาดเธอ Baby I just wanna cry ไม่รู้จะพูดทำไม อยากทิ้งก็ไปดีๆขอให้ลืมฉันได้ถ้าคิดว่ามันง่าย no แต่ก็เอาใจช่วยนะอยากให้เจอคนดีๆเท่าฉันที่เธอเคยมี เธอคงหาไม่ได้เพราะฉันนั้นไม่เหมือนใครเธอจะอยากจะหาน้ำตาจากฉันเราไปกัน Not a chance boy Just do it, do it, do it, boy. Don't talk too much, just do it, boy. Don't be so silly, silly boy.
Silly boy, silly boy, just do it, do it, do it, boy. Don't talk too much, just do it, boy. Don't be so silly, silly boy, silly boy, silly boy, just do it, boy. ไม่รู้จะคุยทำไม เธอทิ้งก็ไปดี ขอให้รู้ฉันได้เธอคิดว่ามันง่าย no no แต่ขอเอาใจช่วยนะ อยากให้เจอคนดีๆเท่าฉันที่เธอเคยมี เธอคงหาไม่ได้เพราะฉันนั้นไม่เป็นใคร เธอจะอยากจะเห็นน้ำตาจากฉันร้องไปกัน Not a chance, boy.
สวัสดีค่ะ พวกเรา
ALALA นะคะ โอ้ สวัสดีค่ะ มินนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ คริสค่ะ
สวัสดีค่ะ เมจิค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ อิมค่ะ
อย่างอื่นเลยพวกเรา ALALA อยากจะขอขอบคุณงานมากๆนะคะ ที่ชวนพวกเรามาร่วมสนุกในปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ดีใจที่ได้ร่วมทำบุญกับทุกคนในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้เห็นว่าผู้คนเยอะมากๆเลยก็ขอฝากตัว ALALA นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักพวกเรา ALALA นะคะ หรือว่าเพิ่งได้รู้จักพวกเราก็พวกเราคือ ALALA นะคะ แล้วก็ถ้าอยากติดตามพวกเราก็ติดตามได้ที่บน alalawhitefox ทุกช่องทางเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วแต่เราไม่ได้มาแค่เพลงเดียวใช่ไหม you guys?
Yeah.
เรามีอีกเพลงหนึ่งเพื่อที่จะมาโชว์ทุกๆคนวันนี้ซึ่งเป็นเพลงที่เศร้านิดนึงไหมอ่ะ
ก็เศร้าอยู่นะ
เศร้าอยู่นะ
เกี่ยวกับการที่เราแอบชอบใครสักคนหนึ่งแต่ว่าต้องแพ้เขาตลอดเลย โอ้
งั้นเราไปฟังกันเลยกับเจ็บนะค่ะทุกคน
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือเข้าไป แต่เหมือนว่าเธออยู่ไกล
แสนไกล ห้ามคิดอะไรมากกว่านี้ หากว่าเธอแค่มองด้วยตา คงไม่มีวันจะเห็นว่ามีคนที่รักเท่านี้ที่เธอยิ้มมา ก็รู้อยู่แล้วว่าเธอไม่เคยคิดอะไรทรมานแล้วใจ จะต้องทนอีกนานแค่ไหน ไม่เคยชนะอยู่แล้วไง เพราะว่าใจมันแพ้เธอ อึดอัดเพราะรักจะเก็บรักไว้กับเธอ ไม่มีวันนั้นอยู่แล้วไง ที่จะชนะใจของเธอ แค่เพื่อนเท่านั้นแต่แอบคิดถึงเสมอ ถึงมันจะรู้ ว่าไม่มีเธอ ถ้าเวลาที่เราเจอกัน ให้ฉันและเธอเป็นเพื่อนที่ดี We should have never been friends. ถ้าหัวใจต้องพังทลาย ก็ยอมให้พังลง by your hands จะยอมแพ้แค่เธอ ที่เธอยิ้มมา ก็รู้อยู่แล้วเธอไม่เคยคิดอะไรทรมานในใจ จะต้องทนอีกนานแค่ไหน ไม่เคยชนะอยู่แล้วไง เพราะว่าใจมันแพ้เธอ อึดอัดเพราะรักจะเก็บรักไว้กับเธอ ไม่มีวันนั้นอยู่แล้วไง ที่จะชนะใจของเธอ แค่เพื่อนเท่านั้นแต่แอบคิดถึงเสมอ ถึงมันจะรู้ ว่าไม่มีเธอ ความรักของเราไม่มีวันจบมันวนอยู่แต่ที่เดิมและฉันก็แพ้ให้เธอไปหมดแม้ฉันจะรักเธอมากแค่ไหนก็ตาม But you will never look at me the way I look at you At you, at you. ไม่เคยชนะอยู่แล้วไง เพราะว่าใจมันแพ้เธอ รู้ไหม จะเก็บรักไว้กับเธอ ไม่มีวันนั้นอยู่แล้วไง ที่จะชนะใจของเธอ แค่เพื่อนเท่านั้นแต่แอบคิดถึงเสมอ ถึงมันจะรู้ว่าไม่มีเธอ
โอเคค่ะ เราไปสนุกกันต่อเลยกับ ALALA to the top. Let's go.
Yeah. Ah, la, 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 la. Come on, just see I'ma be the fire. ไม่สนไม่แค่ 'cause I'ma get higher. I just don't care. If you just dare. แล้วเธอจะรู้คนอย่างฉันมันไม่แพ้ใครแพ้ใคร กับตัวเองคนละว่าคนที่เคยค้าแต่ก็ยังไม่ฟังขอบคุณนะที่อดทนจนเป็นฉัน Face my ฉันเห็นตัวเองในวันนี้ I feel that better way, I better way. I'll take me to the top. Take me to the I'ma take me to the top, yeah. I'ma take me to the top now. Push and through, push and through, ฉันต้องการอะไร I'ma take me to the top now. แค่คำคนเหยียดหยามที่เขาคอยต่อไม่เป็นไรเพราะดันในฉันได้หรอก Babe, I don't take it. สนที่คุณนินทา so over มันไม่มีราคา She was cheaper. If she's lost, that's no comment. Just bullshit and take it to your มันลงไปในขยะ กับตัวเองคนละว่าคนที่เคยค้าแต่ก็ยังไม่ฟังขอบคุณนะที่อดทนจนเป็นฉัน Face my ฉันเห็นตัวเองในวันนี้ I feel that better one day, I better way. I'll take me to the top. I'ma take me to the I'ma take it to the top, yeah. I'ma take it to the top now. Hey. Push it through, push it through, ฉันต้องการอะไร Take me to the top. ฉันไม่ใช่นางฟ้าฉันแค่เป็นคนไม่ธรรมดาที่ต้องการขึ้นไปยืนบนฟ้า Get higher. ชาติที่ฉันฉันใครว่ายังไงแต่ฉันจะฝัน You have to help ฉันจะ run so killer. Take me to the top, take me to the top, top. Take another shot, 'cause you won't have another, baby. Show 'em what we got, yeah, we don't got Stop it crazy. Take your shots if you don't, I will. But I'm not the right. Don't you get the deal? Don't stop me. Looking for my love to bear. Don't speak no French, but my jet may invented. I'ma take it to the top, yeah. I'ma take it to the top now. Pushing through, pushing through, she gonna rap. I'ma take it to the top now.
ALALA ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเก่งมาก
โอ้โห สวยทุกคน
แล้วก็คือเต้นฟาดทุกคน
เต้นฟาดมาก performance ดีมากๆ
จริงๆ
ALALA นะฮะ วันนี้แฟนๆมากันเยอะมากด้วย
ใช่แล้วนะครับอ่ะแนะนำตัวกันหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะพวกเรา
ALALA นะคะ สวัสดีค่ะ เมจิค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะคริสค่ะ
สวัสดีค่ะ อิมค่ะ
สวัสดีค่ะ มินนี่ค่ะ
ครับ รู้ว่าแฟนๆอยากกรี๊ดอะกรี๊ดให้อาลาล่าฮามา
กรี๊ดจ้ากรี๊ดมา เพราะแต่ละคนนี่เขา perform กันแบบดูเด็ดมาก
ดีมาก แล้ววันนี้จัดสามเพลงฉ่ำๆให้กับงานของเรานะฮะ ร้องไห้ดังๆ เจ็บนะและ ALALA to the top เนาะ
ถูกต้องก็ถือว่าเป็นเพลงประจำของวงเราเนอะ ALALA To the Top นะ
ใช่ค่ะ
เป็นการแนะนำตัวอะไรกันไปนะครับ จะติดตามงาน ALALA ได้ที่ไหนบ้างลูก
ก็ถ้าสมมติอยากดูอัปเดตพวกเรานะคะ ก็ติดตามได้ที่ alalawhitefox ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ครับผ
อ่ามีอะไรจะฝากกับแฟนๆที่นี่ไหมฮะ
ม โอ้ฝากหน่อยไหม
ก็ฝากพวกเรา ALALA ด้วยนะคะ อี พี Baby เอ็ม วี พี ออกแล้วทั้ง อี พี เลยก็สามารถไปฟังกันได้ค่ะ
อ่า เหมือนอยากจะพูดอะไรพูดเลย
โอ้เราก็จะมี TikTok Challenge มาเรื่อยๆด้วย แล้วก็
อ่า
ใช่แล้วค่ะ เต้นสนุกสนุกเลยค่ะ
ครับ
ฉันเคยเต้นกับเขา
จ้ะ แล้วไง
เออ แล้วเต้นไม่พร้อมเขาไม่กล้าลง
ไม่กล้าลงเลย
รู้สึกละอายต่อ ALALA มากเลยคือพยายามแล้วแล้วมันมันไม่ไปเท่าเขาเลยไม่กล้าลง
ไม่เป็นไร เราไปแอบเต้นแอบเต้นคนเดียวใน TikTok Challenge ได้
เออ เดี๋ยวครั้งหน้า
เออ
ครั้งหน้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่
ได้เลยค่ะ
ได้เลย
ได้เลย
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ครั้งหน้าถ้าเต้นง่ายขึ้นค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะสัญญาเลย
สัญญาแล้วค่ะสัญญา
โอเค โอ
ค่ะ
แล้ว
เค ไม่มีเตะเตะอะไรแบบเมื่อกี้ไม่เอานะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
โอเค
ถ้าเต้นง่ายขึ้นสัญญาแน่นอนเมื่อกี้มีคนตะโกนอะไรลงมา
เออ ดีฮะ
ว่าไงนะครับ
ว่า ว่าไงจ๊ะ มีใครจะบอกอะไรพูดมา อาลาล่า
เอานะคะ ลาไปลาไปลา
นี่คุณแฟนคลับคุณน่ารักแล้วสูงถึงชั้นสามเลยนะฮะ
ยังตะโกนลงมาเลยนะครับอ่ะขอเสียงใครกับอาลาลา
เออ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเด็กๆจ้าขอบคุณครับ
น่ารักทั้งสามวงเลย